ตี้ครับทำยังไงดีเนี่ยเดินไปไหนคนก็มองว่าเราแก่อายุยี่สิบกว่าๆเองเราไม่รู้เพราะอะไรเนี่ย
ใส่สูทอะจริงๆต้องดูภูมิฐานอลองดูซิว่ามีอะไรผิดปกติเสื้อผ้าหน้าผมเราหรือเปล่าใส่ยังไงไม่ให้ถูกเรียกลุงความแก่กับไม่แก่อุ๊ยก็แรงอะ <laughs> แต่อันนี้คือความจริงนะคะอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมกระดุมถ้ากัดกระดุมสองเม็ดอย่างเงี้ยดูทางการไงปลดกระดุมนะคะให้ปลดเหลือแค่เม็ดเดียวนะคะส่วนแขนนะคะไม่ควรตกลงมาอันนี้โอเคอยู่บริเวณขอบไหล่ขึ้นไปอีกนิดนึงกำลังดีนะคะถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าหลวมความดูดีมีสไตล์อยู่ที่ความพอดีไม่หลวมไปไม่คับไปค่ะไม่ต้องเผื่อโตแล้วนะคะ <laughs> เวลาเราตัดสูทเวลาเราเลือกชุดนะคะเอาใส่ให้พอดีตัวเข้าไว้ ว้าวไม่โดนเรียกลุงแน่ๆใช่ไหมอย่างเงี้ยเอาสาวๆดูซิอย่างเงี้ยรู้สึกเท่ขึ้นมาดูหนุ่มขึ้นมาทันทีไหมทำไมดูหนุ่มขึ้นไล่ไปทีละส่วนด้วยกันนะคะไหล่เห็นไหมคะ พอดีช่วงขอบไหล่บริเวณหน้าอกเห็นไหมคะสอดเข้าไปหนึ่งฝ่ามือพอดีนะคะไม่คับไม่หลวมไปกระดุมนี่ติดเม็ดเดียวนะคะจริงๆแล้วทริคอะมันมีอีกนะหลายคนอะนึกถึงแต่สูทต้องสีดำจริงๆความอ่อนเยาว์อะคือเล่นสีเช่นสีเขียวขี้ม้าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเห็นไหมคะก็ดูมีลูกเล่นทำให้เราดูอ่อนวัยดูโกงอายุหนุ่มขึ้นได้หรือความไม่เป็นทางการข้างในค่ะเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแทนที่จะใส่เสื้อเชิ้ตข้างในข้างนอกก็ดูทางการอยู่แล้วลองใส่เป็นเสื้อยืดนักธุรกิจหลายๆคนนะคะมหาเศรษฐีรุ่นใหม่ๆอ่ะก็มักจะใส่สูทแต่ข้างในเป็นเสื้อยืดหรือถ้าจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตข้างในอ่ะเล่นเป็นสีได้นะคะลองสีแดงสีชมพูอ่อนถ้าใส่สูทสีดำแต่การเล่นสีเนี่ยต้องมีความรู้นิดนึงเนาะนั่นก็คือใส่ยังไงให้เข้ากับสีผิวให้เข้ากับสีผมไม่ทำให้หน้าเรามืดเพราะหน้าเรามืดกลายเป็นแทนที่จะหล่อออร่าดูหนุ่มขึ้นนะคะถ้าเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันซึ่งความรู้เหล่านี้ครูจะไปสอนให้โดยละเอียดเลยนะคะในคอร์สที่ชื่อว่า
แต่งตัวหยุดแก่ที่ทำมาให้สำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
ครูให้หมดเลยนะคะการทำความรู้จักหุ่นของเราการเลือกสีการแมทช์สีเสื้อผ้าพื้นฐานที่ส่วนใหญ่ผู้ชายใส่กันนะคะก็ใครสนใจทักหาสอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ